วิธีที่หาเงินเก่งนะคะ แล้วก็ไม่ต้องทำงานหนักให้เงินทำงานหนักแทนเรานะคะ วิธีแรกสิ่งที่คุณต้องให้ความสำคัญเลย คือคุณต้องถามตัวเองเลยค่ะว่าเราจะลงทุนอะไรดีนะคะ ที่เงินต้นของเราจะไม่หายอย่างเวลาที่ครูฝนเลือกลงทุนอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ เวลาที่ครูจะซื้อไม่ว่าจะเป็นบ้านคอนโดหรือที่ดินนะคะครูฝนจะต้องซื้อในราคาที่วันนี้ก็ทำกำไรแล้ว ไม่ได้รออนาคตอะไรเนาะพูดง่ายๆค่ะ ซื้อให้ต่ำกว่าราคาตลาดตั้งแต่วันที่ซื้อเลย ส่วนอันที่สองนะคะ สิ่งที่ครูทำตลอดก็คือ ในวันที่เพิ่งเริ่มต้นลงทุนใหม่ๆอะค่ะ เราจะไม่เป็นหนี้เป็นสิน อันนี้คือสำคัญนะคนอาจจะเคยได้ยินว่าลงทุนอสังหา มันศูนย์บาทได้มันใช้เครดิตได้ แต่คำถามคือ ถ้าวันนี้เราจะเริ่มลงทุนแล้วเรายังไม่รู้ในเรื่องทำเลในเรื่องต้นทุนอะไรเลย เราจะกู้เงินจำนวนมากๆ มาเป็นหนี้ไหม มันก็ไม่ควรถูกปะสิ่งที่ทำคือเราเริ่มจากอันเล็กๆก่อน อาจจะเป็นนายหน้าหรือสร้างประสบการณ์หรือเริ่มเรียนรู้ก่อน ถ้าเรามีประสบการณ์ทางความรู้ที่มากพอ การตัดสินใจกู้เงินจำนวนมากมาลงทุนมันดีค่ะ มันต่อยอด แต่ถ้าไม่มันอาจจะทำลายอนาคตของคุณได้เช่นกัน และส่วนสุดท้ายค่ะ เมื่อคุณตัดสินใจลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตามสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องมั่นใจว่ามันทำกำไรได้ มันสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับคุณ พูดง่าย ๆ ค่ะ ถ้าคุณขายของคุณก็ต้องเห็นแล้วแหละว่าใครคือลูกค้า สิ่งเหล่านี้ค่ะจะเป็นตัวปิดประตูขาดทุนให้กับคุณนะคะ แล้วก็สามารถสร้างเงินโดยที่คุณไม่เหนื่อยได้ ถ้าวันนี้คุณตัดสินใจแล้วนะคะ อยากเริ่มต้นศึกษาในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ครูฝนมีเป็นเซต E-Book นะที่เป็นรวมความรู้ในการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่คุณศึกษาด้วยตัวเอง และก็ครบถ้วนคุณสามารถปฏิบัติตามแล้วก็ทำตามได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ และการที่จะสร้างเครื่องผลิตเงินให้กับตัวเองได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไม่ได้ยากอีกต่อไปค่ะ สนใจแล้วทัก LINE ADD at sign TUMFON นะคะ